โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะอยู่ใน construction นะครับท่านผู้ชมครับแม่มีใครดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเคเขาบอกให้เราเอารถอันนี้ออกโอเคมา ออกมาดิออกมาดิออกดิออกดิออกดิ ออกไปออกไปออกไป ไป โอ้โห นี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ยเอาเดี๋ยวเทอันนี้ไป ทำไมเป็นอย่างนั้นไป เอาชิบหายแล้ว แล้ววางอย่างอย่างนี้ โอเค โอ้ทั้งหมดเก้าอันเลยอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวต้องทำทางข้ามแม่เราดันไปกดอันนี้ก่อนนะดิมาเดี๋ยวลุยกันเลย ไปครับ อ่า ผมไปกดไอ้นี้ก่อนอ่ะ อู้หนักจังวะเออผมไปกดอ่ากดเปิดไอ้นี้ก่อนวะ เปิดไอ้ที่เทปูนอ่ะ เออว่ะเราต้องเทปูนก่อนดิ เทปูนก่อนมันจะได้ทำไอ้นี้ง่ายๆเออ โง่อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอารถเทปูนมาก่อนละกัน ก็ไปเอามาเลยละกันเนาะท่านผู้ชมเออเราเทปูนก่อนให้เรียบร้อยก็ได้ มันได้เหมือนกันมันได้หมดเลยทุกอย่างมันได้หมดเพราะฉะนั้นตัด อ่าตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมไป อือ ทำชันชลาเอ้ยไม่ใช่ชันชลาทำสถานี โอเคเทไปเลยเนี่ยมันจะได้ง่ายๆทุกอย่างมัน perfect นะครับผม อือยืดออกไปยืดออกไป เปิดไปเลยโอเค อ่าเทไปครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดนะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวเทตรงนี้สักนิดนึง เพราะว่ามันจะได้แบบว่าวิ่งเข้าง่ายๆไง จะได้รถขุดจะได้วิ่งเข้าง่ายๆโอเคครับเพราะฉะนั้นตัด โอเคตัดมาตรงนี้เลยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้รถเราก็สามารถที่จะวิ่ง วิ่งได้แล้วใช่ไหมแค่นี้รถรถขุดเราก็สามารถวิ่งข้ามได้แบบสบายๆชิวๆแล้วท่านผู้ชมเออเดี๋ยวผมทำทางข้ามก่อนดิ มาเดี๋ยวทำทางข้ามอาจจะมืดๆหน่อยนะวันนี้ ทางข้ามก่อน มันก็เดินข้ามได้เลยไม่ใช่หรอวะ โอ้โหแม่งบุ้งกีแบบ อันนี้ยากมากอ่ะ เออโอเค บุ้งกีออกยากมากอ่ะมันสั่นดืดๆๆๆไปหมดเลย ขอยืมดินก่อนนะครับ เขาเรียกว่าทางข้ามคานนะครับผม อ้าวผมเทตรงนี้แล้วมันมันมาเกิดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย อ๋อมันวางไม่ได้หรอ ได้ดิทำไมจะไม่ได้ ปูนนี่แห้งเร็วจังเนาะปูนอะ แห้งโคตรเร็วเลยปูนอะ น่าจะเดินข้ามได้แล้วมั้งลองดูดิ ลองดูครับลองดูลองดู ลองเดินนะครับ ปึ๊บโอ้โหรถมันกว้างมากๆเลยนะเนี่ย โอ้สบาย ไปนู่น โอ้โห เฮ้ยรถมันไม่ไม่มีแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือถ้าแรงสวิงอ่ะมันมันจะค่อนข้างที่จะลำบากนะเออกระเด็นไปนู่นละไป ถ้าแรงสวิงอ่ะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นแรงแรงดันอาร์มอย่างเงี้ยมัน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 เร็วอยู่นะครับ นะ ไป เก้าอัน มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมายากจังวะไอเนี้ย เอ้ย โอ้โหแม่งดันไม่ไปเลย อืดโอ้โห โอ้แม่งหนักจริงว่ะ อืดอุ้ยอืดผู้ชมดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเอากลางวันดิมันหนักมากเลยอ่ะ โอ้ อืดโอ้โห เออ เอ้ย อืดโอ้โห บุกี้เล็กๆก็เอาเรื่องเหมือนกัน แม่งมันดันยากจริงว่ะ ดันยากจริงครับ อืดโอ้โหคือเราคือเราต้องกัดฟันสู้กับมันอะ เอายกไม่ขึ้นเหรอทำไมยกอาร์ไม่ขึ้นวะ เราต้องพยายาม ไม่ใช้แรงบุ้งกี่เอ้ยไม่ใช้แรงสวิงอะแต่มันมันไม่ใช้ไม่ได้อะ ไม่ใช้ก็ไม่ได้ดิ จะไม่ใช้ได้ไงวะ อ่า อือ มาอันไหนจะลงอันแรกมาอันไหนจะลงอันแรกมามานี่เลย หืมหืมหืมอันนี้ป่ะมา เออลงไป เป็นฐานเสานะครับ ผมเคยวางบ่อยแล้วล่ะอันเนี้ย ฐานเสาลอยฐานเสาลอย อุ้มได้เปล่าเนี่ย โอ้โหอุ้มไม่ขึ้นนะครับ เออ โอ้ย เสียงเครื่องก็แบบงีดงีดงีดตลอดเวลานะครับ โคตรชอบอ่ะชอบฟังเสียงเครื่องนะครับ งีดชอบมากชอบมาก ชอบมากชอบมากลอยชอบมากลอย มันลงอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย มันลงอะไรตรงนี้ เออเออโอ้ ไปเถอะลูกพี่เอ้ย เกลือ ดันจากซะเหลือเกินเอ้ยลงไปเออนั่นแหละ เอาเดี๋ยวดิ อึ๊บ โอเค โอเคเรียบร้อยไปสองแถวเอ้ยหนึ่งแถว อันนี้ก็เอาลงเลยก็ได้เนี่ยอยากลงก็ลงไปเลยเนี่ย โอ้โยกโยกจนแบบโยกจนปวดแขนอ่ะท่านผู้ชม โยก control อ่ะ โยกไปอย่างนั้นอ่ะโยกอยู่งั้นอ่ะ โยกบังคับอ่ะ โยกจนปวดแขนอ่ะโยกไปเลย เออไปโน่นไปโน่นไปโน่นเอ้ยครบหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อครบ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  ดูไงไม่ครบวะ เฮ้ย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  โอเคคนดูเดี๋ยวผมจะเอาให้เสร็จไปเลยนะไหนๆก็มาแล้ว เย้ย อันสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเป็นไง โอ้โห ต้านมากสู้มือมาก โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับโอ้โหแม่งยกเสาอีกมาเดี๋ยววิดีโอหน้าพาเล่นเสาอีกมา <laughs> เอามันเลยโอ้โหแล้วเสาอะไรครับเนี่ยโอ้ยเสารูปอะไรครับเนี่ย โอ้โหเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาเล่นเสาเดี๋ยวพาเล่นเสา เอาว่ะ